มาดามโอบไม่หุ้มนะคะ ป๊าด เจ้าเอ้ย อุ้ย แบบ พุ้นน่ะ อุ้ย หมู่เจ้าเบิ่ง อุ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ย MADAM HED MUSHROOM มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องริมทะเลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง แทนแทนแทน เห็นอะไรไหมคะ ที่มองไปเขียวๆนั่นน่ะ แล้วก็อยู่ข้างๆมาดามเนี่ย นี่ อันนี้เทิงคะน้าทะเล เทิงผักขมทะเลพ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดค่ะพ่อแม่พี่น้อง งามงาม แนมไปทางใดก็เขียวแบบงาม อลังการงานสร้างแฮงพ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดเลย มานั่งงงในดงผักคะน้าทะเล ผักขมทะเลเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เก็บเบิดทุกผักกันละ ผักหยังกินได้เก็บเบิดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ลุยเลยจ้ะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาบ่ต้องเอาเด้อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเบิ่งทรงเอื้องกับอัน มีแขกมาเยือนมาเยี่ยม <laughs> มาดามก็บอกไป เดี๋ยวสิพาเอาที่เพิ่นงามๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เลือกเอาเฉพาะที่เขาสวยๆนะคะ นี่แบบนี้กะ หันเอาต้นนี้ก็เอาได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามาดามสิพาหมู่เจ้าไปเอายอดแก้วเด้อจ้ะเด้อ ไปหาที่เพิ่นเป็นยอดแก้ว ก็สิถ่ายให้รับชมไปเรื่อยๆนั่นล่ะ เก็บไปนำ ถ่ายไปนำเนาะ ให้เบิ่งธรรมชาติไปนำ คือพ่อแม่พี่น้องว่าอยากดูธรรมชาติด้วย มาดามจัดให้นะคะ นี่คือผักขมทะเลนะคะ เนี่ย ป๊าด แต่ว่ากอนี่ข่อยบ่ข้ามเด้อ ข่อยสิเก็บ เพราะว่าหยัง ยอดใหญ่ซะเหลือเกิน เก็บเอากอละสองสามยอด ป๊าด สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ที่มาดามอันบ่ค่อยเก็บลางกอ เฮาก็เบิ่ง เพราะว่าเห็นบ่มีไอ้ ลางเทื่อก็มีเมิงมีหมาเพิ่นมาแล่นน่ะนะ เบิ่งดีๆ ย้านเพิ่นเยี่ยวใส่พี่น้อง ย้านเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เฮาเรียบร้อยจังซี้นะ ดู เบิ่งดีๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ โอ้ย งามขนาดเลย ลุยกันต่อ เจอคะน้าทะเลสวยๆนะ โอ้ย ผักขมทะเลพ่อแม่พี่น้อง ผักขมกอยักษ์ใหญ่แฮง ป๊าด หนึ่งกอ นี่ แบบยักษ์ใหญ่จริงๆ พี่น้องจ๋า ป๊าด พุ้นน่ะอีกกอหนึ่ง พุ้นน่ะอีกกอหนึ่ง พุ้น ไปพุ้นอีกกอหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ ป๊าด สุดยอดอีหลีเนาะ พี่น้อง มา มาดามเฮ็ดสิพาหมู่เจ้าเก็บเลยเด้อจ้ะ ถ่ายรูปงามๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งกอใหญ่บ่ใหญ่ <laughs> ใหญ่ ใหญ่บ่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มาดามโอบไม่หุ้มนะคะ ป๊าด เจ้าเอ้ย อุ้ย แบบกอเนี่ย กอเดียวเนี่ย แบบกินได้ทั้งสามสี่หมู่บ้านเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง แบบมันใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะ โอ้ย สุดยอดอีหลีเลย แล้วก็งามงาม อ่อนอ่อน พ่อแม่พี่น้องจ๋า อ่อนมากนะคะ อ่อนจริงๆ สุดยอดอีหลีเลย สุดยอด สุดยอด แบบเด็ด เสียงเด็ดนี่กรอบ กรอบมาก เสียงเด็ดแบบกรอบมากค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ นำกัน เก็บให้เบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องจ้า ข่อยบ่ให้หมู่เจ้าเบิ่ง ข่อยบ่เบิ่งผู้เดียว ข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งนำหลายๆ แบบงามแฮงพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ธรรมชาติสุดๆ เลย เนี่ย หมู่เจ้าเบิ่งมันอ่อน มันงาม แล้วก็นี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือคะน้าทะเลเต็มเบิดเลยนี่ เห็นบ่ นี่ เบี้ยเพิ่นเนี่ย แต่เพิ่นสิใหญ่บ่ใหญ่ดอก ก็สิใหญ่อยู่นั่นล่ะ นี่ ต้นนี้ก็ เนี่ย ก็สิใหญ่อยู่นั่นล่ะ แต่ว่าสิใช้เวลาโดนเนาะจ้ะเนาะ คะน้าทะเลเนี่ยเพียบเลย เบี้ยเพิ่นจ้ะ เบี้ยเพิ่น หมู่เจ้าเบิ่งนี่ นี่ มันอ่อนงามขนาดใดเนี่ย เป็นตาออนซอนบ่ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิพาหมู่เจ้ามาเก็บคะน้าทะเลก็มาหลงใหลในผักขม มันกินได้เทิงเบิดก็เก็บเอาเทิงเบิดนั่นล่ะเนาะ สุดยอด สุดยอดเลย สุดยอด ป๊าด ยักษ์ใหญ่มาก สวยแบบอ่อนๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ เนี่ย อ่อนมากนะคะ เนี่ย อ่อน อ่อน แบบสวยอ่อนมาก ฟังเสียงเด็ดก็ ของแซ่บด้วยนี่ หมู่เจ้าฮู้บ่นี่ แซ่บ เฮ็ดจั่งใดแซ่บก็เข้าไปเบิ่งเอาเด้อ มาดามก็มีคลิปวิดีโอเฮ็ดกินให้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ ว่าตัวใดมันแซ่บแน่ ไปเฮ็ดแนวใดกินจั่งซี้นะ เข้าไปติดตามรับชมได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ว่าคลิปกินน่ะสิเฮ็ดต่างหาก ไม่ได้ว่าเก็บไปแล้วไปทำกินนะ เก็บไปคลิปกิน คลิปเก็บก็เก็บต่างหาก คลิปเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินต่างหากจั่งซี้นะ อุ้ย อ่อนซ้อนพ่อแม่พี่น้อง เอาละ เอาแต่พอกินเนาะจ้ะเนาะ ไว้คนอื่นมาเก็บนำแน่ ไป เดี๋ยวเราไปหา ไปต่อไป เบิ่งทีละ โอ้ย อ่อนซ้อนเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย เอากอละนิดละหน่อยก็พอแล้ว แต่ว่ากอนี่บ่อ่อนส่ำกอนั่นเด้อจ้ะเด้อ กอเมื่อกี้นี่อ่อนกว่า อ่อนหลายคัก มีฝรั่งนั่งมองอยู่สองคน เพิ่นก็สิว่าแพทเฮ็ดหยังนั่นล่ะ แพทฮ้องว้ายว้ายอยู่ผู้เดียว <laughs> เมื่อกี้ก็ฮ้องหมา <laughs> หมาแล่นมาฮ้องว่าซั่น ไม่ใช่เยอะจะเก็บฟาดเรียบนะ เลือกเอาจ้ะพี่น้อง เก็บแต่พอไปกิน พอไปแบ่งหมู่นั่นล่ะ เก็บหลายเติบอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าบ่เก็บยกกอน่ะแหม เอาไว้ให้เพิ่นงามอยู่ซี้นะ เอาไว้ฝรั่งเตะเล่น <laughs> ฝรั่งมาย่าง ฝรั่งเตะเล่น <laughs> ฝรั่งบางคนไม่รู้ว่ากินได้ ก็สิฮู้อยู่นั่นล่ะว่ากินได้ แต่ว่าหังเขาบ่เก็บกินน่ะแหมพี่น้อง โอเค ก็เอาส่ำเนี่ยเนาะ ฝรั่งมานั่งจีบกัน สองคนผัวเมีย พุ้นน่ะ ทางใต้พุ้นน่ะ อีกกอหนึ่ง แล้วก็ข้างบน คะน้าทะเลอยู่ข้างใต้ สองกอสามกอนี่ อยู่ไว้ก่อน มันสิหล่นกะต่า เดี๋ยวไปเก็บ หาเก็บคะน้าทะเลก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เยอะมาก เยอะจริงๆ เนี่ย เธอสิสวยหยังคักหยังแน่แท้ ฮะ เธอสิสวยไปไสล่ะนี่ ฮะ โอ้ย ฉันหลงใหลในตัวเธอแล้วนะ เนี่ย เธอสวยมาก เธอสวยบ่แพ้คะน้าทะเลเลยนะ เนี่ย ยอดของเธอเนี่ย หมู่เวียดนามลางคนว่ามันแซ่บกว่าผักคะน้าพุ้นเด้เนี่ย ว่าซั่น ข้อยก็เลยว่าก็แซ่บอยู่ ก็ฮู้อยู่ แต่ว่าฉันน่ะมักเก็บคะน้าทะเล มันก็มักเก็บทั้งสองอะล่ะ แต่ว่าแพท ความสวย ความฟินน่ะ คะน้าทะเลแพทฟินกว่า พ่อแม่พี่น้อง แพทฟิน ถ้าบ่เกรงใจธรรมชาตินี่ตัดเรียบเลยนะ ใหม่ๆ ก็มาเจอใหม่ๆ คือทุกปีที่ผ่านมาก็เก็บคักอยู่ ซุมื้อนี้เฮาก็ฮู้แล้วเนาะว่าเฮาสิเก็บประมาณใดส่ำใดจั่งซี้นะ แต่ว่าถามว่าเก็บนำปริมาณที่เยอะบ่ ก็เยอะอยู่ แต่ว่าก็เบามือลงกว่าทุกปีอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ย โอเคจ้ะ เห็นบ่ เก็บคราวเดียวก็ได้เป็นกำเนาะ สวยพุ้นนะ เรียงกันสามกอ เธอสวยงามจริงๆ เธอสวยมาก เนี่ย เรียงกันสามกอ งามบ่พี่น้อง แบบสวยเลยนะคะ โอเคจ้ะ ไปหาคะน้าทะเลทางนี้ มีบ่ มันมีหลายอยู่ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง แพทอยากมาลองฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ลมบ่ค่อยตีแฮงคือฝั่งพุ้นนะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เจอแล้วเนี่ย มาดูกัน เรามาดูกันว่าเขาเป็นยังไง เนี่ย เนี่ย คะน้าทะเลเนี่ย เอาได้หมดเลยนะเนี่ย เนี่ย จั่งซี้เนี่ย เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวขอเบิ่งกอนี่ก่อนเด้อ เพราะทางนี้คนบ่ค่อยมาตกปลา บ่ค่อยย่างกับหมาหลาย ทางนั้นน่ะเต็มเลย มีดฉันอยู่ไหนจ๊ะ มีดฉันอยู่ไหน ออกมาด่วนเลย ฉันจะเก็บคะน้าทะเลแล้ว หามีดก่อนเด้อ นี่จ้า แฟนแพทแล้วก็ถือโอกาสมานั่งเล่นโทรศัพท์ แล้วก็สิย่างนำก้นแพทมาเรื่อยๆ แต่ว่าลาวก็บ่ได้ย่างเร็วคือเฮานะ ก็ย่างไปแหน่ เล่นโทรศัพท์ไปแหน่ เล่น ลาวบ่ได้เล่นแบบนี้แล้ว ลาวเฮ็ดงานลาวพี่น้อง ทางดันลงไปแถวซ้ำนี่เด้อ นี่ ยอดแก้วเนี่ย ฮะ เลิศส่ำใดเนาะ เห็นบ่ ส่ำนี่ก็เลิศหรูอลังการแล้วนี่ เห็นบ่ เนี่ย ที่สุดของที่สุดเลยเนาะพี่น้องจ๋า แพทเฮ็ดหักแล้ว เฮ็ดหักก็สิเอาอยู่ ฮัลโหล Hi เกต โอ้ย ยอดน้อยๆ เพิ่นกำลังอันนี้ หรือว่าสิเอาอันนี้เนาะ โอ้ย มันถืกแล้วก็เอาซะ แล้ว เล็บมือซอยเบิดแล้ว หมู่เจ้าเอ้ย พุ่นน่ะ อู้ พีๆ อีกอันนึง ทางพี้งามพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่จ๊ะ นี่ เอ้ย ขึ้นมาเด้อ ขึ้นมาเด้อ อย่าให้โมโหเด้อ <laughs> โมโหนี่เละตุ้มเป๊ะไปเลยเด้อ <laughs> จ้ะ ได้แล้ว ได้มาแล้ว <laughs> โอ้ย มาดามลาวของคนบ่ค่อยประนีตประนอมปานใดเด้อพี่น้อง ลาวคนแบบ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ คนกะโหลกกะลาไหม อันนั้นเอาไว้ซะ ให้ลาวปรุงขึ้นมาใหม่ นี่ สวยมาก ก็กลัวเพิ่นสิดันก้อนหินขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนสวยมากค่ะ ต้องเอาเลิกปานใดดอก ข่อยขี้คร้านขุดพี่น้องเอ้ย เนี่ย โอ้ย พี่ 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 อันนี้ที่แพทตัดออกไปแล้วตัวนี้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวลาวเกิดมาใหม่ นี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย อุ้ย งามขนาดเลยนะ งามบ่ เอาไว้แค่นี้ เอาเกิดขึ้นมาใหม่ กอน้อยๆ ก็ยังหลายอยู่จ้ะ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ กอเนี้ย กอนี้ก็ได้หลายยอดอยู่เด้อ เป็นจั่งใด งามบ่จ้า นี่ สวยไหมคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยจ้า เนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะ ไป ลุยต่อจ้ะ พุ้นอีกกอหนึ่งต่อหน้าพุ้นนะ คือกันเลย <laughs> เหมือนกันเลยจ้ะ เก็บคะน้าทะเลเอาแบบเนี้ยมันสิแซ่บที่สุด ถ้าอีกแบบออกดอกแล้วงามอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันสิบ่ค่อยแซ่บ มันสิขม มันจะขมนะคะ เนี่ย เก็บคะน้าทะเลให้เก็บให้ดูแบบนี้ดีที่สุด จากประสบการณ์ที่มาดามเก็บมาหลายปีแล้วนะ เนาะ โอ้ย นี่งามขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย เนี่ย เคลียร์ก้อนหินออกค่ะงาม แนมเห็นแบบนี้งามเด้อ คันก็ขยันเคลียร์ดอกว่า มาดามก็ขยันแหน่ขี้คร้านแหน่ เดี๋ยวเก็บก้อนหินออกซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ หักแล้ว บ่ทันได้พอใด แล้วอ่อนแล้วกรอบหลาย นะ อู้ย พี่ อันน้อยๆ แล้วที่มันขึ้นมาอีกเนี่ยพี่น้อง เพียบเลยนะเนี่ย เพียบเลยเพีย สุดยอดไปเลยค่ะ สุดยอด สุดยอด สุดยอดความงามเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ เดี๋ยวถ่ายรูปจักหน่อยหน่อยเด้อ สวย สวยค่ะ สวย เนี่ย พี่น้อง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ บ่ทันได้มุมได้ฉากอยู่ ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ตัดเลยบัดนี้มา กว่าสิตัดได้แต่ละกอ ลีลาดีปานตาหน่าย <laughs> บ่ได้ลีลาดอกพี่น้อง ก็อยากเฮ็ดให้มันสวยงามหั้นล่ะเนาะ นี่ กำลังขึ้นจ้ะ อันนี้กำลังโผล่ขึ้นมาเลยนะคะ นี่ เห็นบ่ ตัวนี้ก็ถืกแล้ว แล้วก็เอาแล้วซะ นี่ อ่อนๆ เลยนี่ ไปเฮ็ดราดหน้า รุ่นเนี่ยไปเฮ็ดราดหน้า ที่แก่ๆ เริ่มขมน่ะ ไป โอ้ย เพีย พี่น้อง หม่องเพิ่นอยู่แหม เจ้าถ้าเบิ่งเด้อพุ้นน่ะ หม่องลาวอยู่น่ะ เนี่ย เบิ่ง เบิ่ง ป๊าด รากเขายาวมากนะคะพี่น้อง เนี่ย อุ้ย พุ้นน่ะ พี่น้อง เบิ่ง เนี่ย แม่นเบิดเลยเด้อนี่ นี่ ข้อยสิตัดเด้อบัดนี้ เอ้า บ่ทันได้ตัดเบิดอยู่ ขี้ดินก็ถมลงมาแล้ว ฟ้าวแท้ พุ้นน่ะ อุ้ย หมู่เจ้าเบิ่ง อุ้ย โพดเนาะ เนี่ย เบิ่งต้นนี่เด้อ ใหญ่แฮง พุ้นน่ะ พี่น้อง เบิ่ง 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 สุดยอดเลย สุดยอดความงาม โอ้ ว่าทางนี้บ่มีคนมาย่างกับหมาก็มีอยู่เด้อ มีหลายอยู่ มีเหมือนกันค่ะ ว่าบ่มีมาย่างกับหมาก็มีอยู่ อย่ามาถ่วงข้อยเด้อ ข้อยเก็บคะน้าทะเล <laughs> ย้านเขาถ่วง บัดนี้นี่ โอ้ย แบบยักษ์ใหญ่มากพี่น้องค่ะ ยักษ์ใหญ่มาก ยักษ์ใหญ่จริงๆ นี่ เบิ่ง นี่ สวยจริงๆ โอ้ย โอ้ย ปวดหลังปวดแอว อันนี้หลายกับปวดแอวเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง งามบ่ สุดยอดความสวยงามเลยค่ะ เห็นบ่จ๊ะ งามบ่ งามบ่จ๊ะ พุ้นน่ะ เฮ้ย ลำนี่นี่แม่เนาะ โอ้ย ต้นนี้นี่ซ้ำแล้วบ่เอาเด้อ เอา โอ้ย หมู่เจ้าเบิ่งลำเพิ่นเนี่ย สุดยอดความงามอีหลีเลย ขอชื่นชมคักๆ ก่อนเด้อ นี่ เก็บสองกอสามกอนี่ก็พอกินยังวะ เก็บเข้ากะต่าก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้า ก็เมื่อกี้แพทอันว่าอย่ามาท้วงข้อยเด้อ เพราะว่าแพทขุด ฝรั่งบางคนเขาแอนตี้เด้อพี่น้อง แต่ว่าบางคนเขาบ่ได้สนใจดอก สิมีเป็นบางคนแค่นั้นแหละ บางคนเขาบ่ได้สนใจดอก แต่ว่าแพทลางเทื่อเขาก็คิดไว้ก่อน <laughs> ย้านเขาท้วงอะนะ ย้านเขาว่าขุดมันสิบ่ตายเบิดบ่จั่งซี้นะ แต่เขาบ่ได้สนใจดอก เพราะฝรั่งเขาบ่ค่อยยุ่งเรื่องอันของคน มันสิมีพวกส่วนหนึ่งพวกโลกสวย <laughs> เพราะว่าเขาบ่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าเขาย่างเหยียบแม่พี่น้องจ๋า นี่ ป๊าด งามเนาะจ้ะเนาะ สวย สวยงามมาก อุ้ย สุดยอดจ้ะ ไปลงกะต่าซะดีๆ มา โอ้ย สุดยอดความงาม ความสวย พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าเบิ่งในกะต่ามาดามเด้อ มันงามอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฟินบ่หมู่เจ้าบัดนี้ จื่อบ่ จื่อบ่ พุ้นน่ะ งามคักเนาะ อุ้ย ธรรมชาติก็สวยงาม เบิ่งติล่ะ พุ้นน่ะ ธรรมชาติสวยงาม พุ้นน่ะ สามคนย่างจูงหมาไปพุ้นน่ะ เออ จูงไปริมๆ แต่อย่ามาจูงขึ้นมาเทิงๆ เด้อ ข้อยสิเก็บคะน้าทะเล เก็บผักขม มาขี้ใส่เด้อ <laughs> ข้อยก็ว่าแม่นปลอดภัยแล้ว ข้อยก็ว่าแม่นทางนี้บ่ค่อยมีคนย่าง มันก็ย่างคือกันล่ะ แต่ว่าย่างบ่หลาย <laughs> แฟนแพทพุ้นน่ะ <laughs> นอนเกยตื่นรอเมียอยู่ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก่อนจบไปในคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ นี่ เมื่อกี้นี่พางัดคะน้าทะเล พางัดคะน้าทะเลฟินๆ แล้วก็เบิ่งบรรยากาศกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM เทิงแฟนเพจนำเด้อจ้ะเด้อ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า